ดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุมทุกคนครับผมเริ่มแล้วกับโตเกียวแชมเปี้ยนชิพ พี่น้อง 2024 มาเบิ่งกันว่าผู้ลงสนามของเฮามือนี้มีผู้ใดกันแน่ครับผมที่แบบว่าจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือขาแข้งอันแข็งแกร่งนะครับผมไปคนแรก
สวัสดีครับผมน้องอาร์โตเกียวมิวสิคครับสีแดงครับผม
ทำไมอ่อมจัง
อ้า
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกค่ะ สีแดงค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลนะคะโตเกียวมิวสิกสีแดงค่ะ
สวัสดีครับผมน้องบอลโตเกียวมิวสิคครับผมสีแดงครับผม
เย้
เสียงดัง
สวัสดีครับน้องเว็บโตเกียวมิวสิกสีแดงครับ
ดังแล้ววะเนี่ย
เป็นคนที่เสียงออก
ไอ้กล้องอะดัง
อ๋อสวัสดีครับ ผมต้องกล้องโตเกียวมิวสิคครับผม
รับบอลต่อ
ยังไงต่อ
สวัสดีครับ น้องนิวโตเกียวมิวสิคครับ
เออ
สวัสดีครับแบมธนวัฒน์ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ อุ้ยไปโตเกียว
สวัสดีครับผมท็อฟฟี่เอกดนัยหมอลำเสียงวีหกครับ
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ อ้าวอันนี้ดีลูก สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกค่ะ สวัสดีค่ะน้องสกายค่ะ
สวัสดีครับพี่กีตาร์โตเกียวมิวสิคครับคุณเงินมาโกครับ
สวัสดีครับแม็กซ์แลนโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับน้องซิงจังโตเกียวมิวสิคครับ สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิคครับ
รอติดตามในโตเกียวมิวสิก live streaming นะครับพี่ดองเจอกันเมื่อแรกนี้จ้า EP 24 เฮ้ย
เมตาโปดยีน้ำเงินตัวนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แข่งกีฬาอีหยังครับเบาหวานความดันจะได้ขึ้นไป
เอา อัน มือนี่มานี่มาเปิดงานบ่
แม่นตามือนี้มาเปิดงาน
มาศาสตร์เขาเปิดไปแล้วงานบึมบัมบึมไปแล้ว
เอางานหลาดงานหลวงก็ต้องมาแล้วเนาะมาสามมาเร็วก็ต้องมาคือเก่านั่นล่ะ
มือนี่เขาเปิดไม่เห็นอย่าง
มันยังมีคู่เก๋คู่จิ้นได้อีกอันโตเกียวมิวสิกนี่จะมาจิ้นมันหยังแล้วก็
คู่ไหน
กัน
มีอยู่บ่ไปบ้างกันนะคู่ไหนจำมาได้อยู่บ่
กูนายคู่จิ้นจะร้อยกับเฮี้ยนเพิง แล้วก็ยากกันยุตามือนี่
โอเค
มือนี่แข่งกีฬาสีอย่างค่ะ
เพราะมันกีฬาสีเป็นกีฬาแบบ
อ๋อ
น่ารักบ่มีสีมีสีอยู่แต่ว่ามันกีฬาสี
เออแม่ยกแต่ละทีมกับพร้อมเนาะ
พร้อมนั่นดิเห็นบ่
พร้อมแล้วก็โอนเงินมาด้วยแม่ทั้งนอกสนามทั้งในหนีด้วยค่ะ
เจอกันครับพี่น้องกับโตเกียวมิวสิกแชมเปี้ยนนะจ๊ะโตเกียวแชมเปี้ยนชิพนะจ๊ะ